คนโก้คอนเดี่ยวของน้องอันนี้เป็นคอนสุดท้ายของอาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าน้องจะมีคอนติดกัน3วัน วันนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วใดๆคือวันสุดท้ายก็ดันมาชนกับไปปายโอดิโออีกอะไรอย่างเงี้ยก็ PFC ที่ชอบคู่หรือรักคู่แบบบุ๋มก็จะลำบากใจนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เราสะดวกอันไหนก็เราสะดวกน้องนุกก็น้องนุก เราสะดวกน้องปายก็น้องปายเนาะ น้องนุกเขานู่นแหละเขา เล่นที่เหนือไหมน้องนุกอะค่ะ ทั้ง3คอนเลย ทัวร์เหนือ ส่งกำลังใจให้น้องได้นะทุกคนไปซื้อ Stream Live นะ ใน Stream Live ยังถือว่าน้อยอยู่สำหรับคอนน้องนะคะ ก็ ไปซื้อ Stream Live แต่หน้างานบุ๋มไม่แน่ใจของน้องก็น่าจะเยอะแหละ น่าจะเยอะ PFC ไปหาน้องเยอะอยู่แล้ว เพราะว่านานๆทีน้องจะไปอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ไปซื้อ Stream Live ได้ทุกคนยังทันอยู่ค่ะยังทันอยู่ดูความน่ารักของนางทั้งสองคนเนาะทั้งน้องนุกน้องปายแหละ รักเขาทำไงได้
ดู อยากจะรู้ในความเป็นไปเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวันนี้หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมเธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่เธอยังมีใจฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมช่วยบอกให้รู้ที ขอบคุณจ้า พี่บีขอมาเนี่ย คือเจ้าเท่านั้นกับเจ็บไปรักไปเลือกหนึ่งเพลงเอาเพลงอะไร เจ็บไปรักไปครับ สิ่งที่เธอบอกคำโบราณจากวันนั้นยังดังในหัวใจไออุ่นนั้นที่เธอกอดฉันมันยังไม่จางหายไปเรื่องเดียวที่เพียงที่ฉันไม่รู้ว่าเหตุผลมันคืออะไร ได้แต่แบกรับความเจ็บไว้ที่เธอไม่เป็นคนเดิมเธออาจไม่รู้สึกตัวว่าเธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรเธอลืมเธอคนนี้ที่เธอเคยรักเคยคอยฝากหัวใจ เจ็บแค่ไหนปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ จากนี้หลบไปไกลแต่ฉันก็หนีไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไว้จะต้องเจ็บไปรักไป จนตาย หรือว่าเธอหลอกคำว่ารักแต่ว่าฉันเชื่อเธอทั้งหัวใจ ไม่อยากคิดให้เป็นแบบนั้นเธอคงไม่ใจร้ายไปฉันเอาไม่ถูกก็อยากจะรู้ว่าเหตุผลมันคืออะไร ได้แต่แบกรับความเจ็บไว้ที่เธอไม่เป็นคนเดิมเธออาจไม่รู้สึกตัวว่าเธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรเธอลืมฉันคนนี้ที่เธอเคยรักเคยคอยฝากหัวใจ เจ็บแค่ไหน หัวใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ จากนี้ลงไปไกลแต่ฉันก็นี้ไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไว้จะต้องเจ็บไปรักไป จนตาย เธออาจไม่รู้สึกตัว ลืมฉัน ช่วยกันคนอกหักร้องให้ดังเด้อ เจ็บแค่ไหนหัวใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ อยากหนี หลบไปไกลแต่ฉันก็หนีไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไว้จะต้องเจ็บไปรักไป จนตาย คงต้องเจ็บไปรักไป จนตาย คุณหนูโลมาที่ได้ไปกินข้าวกับบอสใช่ไหมปะใช่ไหม เกลียดความคิดถึง เกลียดความคิดถึงเอาคีย์ดิคีย์ขึ้นมาเกลียดความคิดถึงคีย์อะไรวะ ซี่หรือเปล่า เวลาที่เจอเธอในสายไม่ชอบสักนิดมันแปลว่าชีวิตคืนนี้